ค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่า ปลูกมันเนาะครั้งแรกเนาะเราจะต้องทำอะไรบ้าง ก็คือว่าอันดับแรกนะคะ คือเราต้องรองพื้นลงรองพื้นก่อนเนาะถ้า ก็ถูกแล้วรองพื้นกับขี้ไก่ไง
ใช่ต้องคิดไป
ก็แม่หันหน้ามาอย่างนี้เลยทุกคนแม่หันหน้ามา
มองรถไถ ต้องขึ้นด้วยขี้ไก่แล้วก็ไถด้วยพานสาม
รองพื้นด้วยขี้ไก่แล้วก็ไถด้วยผานสามนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่มีขี้ไก่ก็หาขี้วัวขี้ควายนะคะ ที่เราสะดวกหรือว่าไม่มีจริงๆเราก็หว่านปุ๋ยรองพื้นก็ได้หว่านปุ๋ยรองพื้น ถ้าเกิดไม่มีจริงๆใช้สูตรอะไรคะคุณแม่
ตอนไหนตอนไม่ได้ต้องพื้นนะ
ใช่
ปลูกแล้วก็ใส่แม่ใส่ครั้งแรกแม่เอายูเรียผสมก็15 15หยดตอนมันได้2 เดือน
จะได้ 2เดือน
เดือนกว่าๆนั่นแหละ
แต่ง่ายๆคือเรารองพื้นอ่ะ ดีสุดนะคะแล้วมันจะทำให้หัวใหญ่
ใช่
เนี่ย ทุกคนดูสิ
สำหรับเราไม่มีเวลา แต่ถ้ามันมีเวลามันก็อย่างแม่ทำมากมันก็ไม่มีเวลามาดูแลได้เต็มที่แล้วก็ถ้ารองพื้นไว้แล้วก็คือ
สำหรับมีเวลา ดูแม่ดูแม่ดูทำ
จบ
อะไรเนี่ย
ขยาย ตัวยก
เรียตัวยก
อย่างแม่ไม่มีเวลา แม่ก็อาศัยว่าถ้ารองพื้นได้แล้วก็ คือจบ
ใช่
มีเวลาก็ฉีดฮอร์โมนไม่มีก็ไม่ได้ฉีด
เอาง่ายๆถ้าเกิดเราจะทำให้มันหัวใหญ่ๆนะคะ คือรองพื้น พอรองพื้นเสร็จแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะไถด้วยพันสาม พอไถด้วยพันสามเสร็จแล้วก็ยกร่องนะคะ ตามปกติ แต่ถ้าเกิดเรายกร่องใหญ่นะคะ
ใช่
ที่นางเคยลงเนาะมันจะทำให้รู้สึกว่าหัวมันจะแบบยาวแล้วก็ใหญ่กว่าเนาะ
ใช่ใหญ่ก็ต้องน้อย
แล้ว ใช่ใหญ่กว่าร่องน้อยแล้วมันจะยาวแบบมันจะได้ผลผลิตดีกว่ากัน แล้วที่นี่ก็คือว่าอันนี้คือร่องใหญ่นะคะอันนี้คือแบบหัวยาวมากทุกคนยาวจริง แล้วก็ พอเราปลูกเสร็จนะคะ เราก็ต้องฉีดฮอร์โมนเนาะคุมหญ้าไม่ให้มันเกิด แล้วถ้าเกิด เขาเรียกอะไรนะ เราก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ตอนเดือนที่2กับเดือนที่4นะคะ แล้วก็ใส่แค่นี้ก็จบเลยเนาะแต่ว่าทางที่ดีสุดคือรองพื้นด้วยขี้ไก่ไม่งั้นก็ขี้วัวขี้ควายนะคะ ก็ ดีเนาะแม่เนาะหัวจะใหญ่
ใช่
ตามที่เราหวังนะคะถามว่าต้นทุนมันเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะคะสำหรับใครพื้นที่อะไรน้อยๆอะไรอย่างงี้เนาะเขาอาจจะแบบ
ใช่ถ้าพื้นที่น้อยๆมันจะดูได้อะไรเต็มที่
ใช่แล้วก็ไม่ได้ต้องลงทุนเยอะเหมือนของแม่ ของแม่อะปลูกหลายสวนแล้วมันเยอะมันก็เลยต้องลงทุนเยอะก็เลยอาจจะแบบขาดทุนเป็นธรรมดาเป็นบางสวน หรือว่าบางสวนก็จะได้กำไร
ตรงไหนดูแลได้ดีมันก็จะได้กำไรเยอะ
ใช่เนี่ยขนาดสวนเมื่อกี้ตรงฝั่งตรงนู้นนะคะไม่ได้ไรเหรอเท่าไร
มันก็ได้อยู่ถ้าทำได้ดีมันก็ได้4 ตัน5 ตันอยู่
ใช่นะคะ ก็แต่ถ้าเกิดสวนไหนที่แม่ทำเราไม่ได้รองพื้นหรือว่าไม่มี
เนี่ยมันจะหัวดกไง
งบประมาณในใส่ปุ๋ย
หัวดกลงจะหัวยาว
น่ะเห็นไหม ถ้าเกิดมีงบประมาณในการใส่ปุ๋ยก็จะได้แบบเป็นแบบนี้นะจ๊ะแต่ถ้าเกิดไม่มีนะคะ ก็นู่นเลยค่ะ แห้งๆเหี่ยวเหมือนที่คลิปที่ผ่านมาที่นั่งถ่ายลงเนาะมันก็เป็นธรรมดานะคะ
เหี่ยวคือของตะของคือตะของแล้วตะของมากินข้าวมันก็เหี่ยวธรรมดา
ดูสิ ดูสิ ดูแม่พูดส
แต่อันนี้มันไม่ค่อยสมิบูรณ์เพราะว่าต้นมัน เป็นโควิด
ใช่แล้วเราก็ต้องเลือกต้นมันที่มันสมบูรณ์นะคะ
ต้นพันธุ์ใช่ ถ้าพันธุ์ใบด่างมาปลูกแล้วนี่แหละมันจะหัวรีบๆมันจะหัวไม่เต้งเหมือน
หัวมัน ใช่
ต้นไม่ใบด่าง
คือเราต้องหาพันธุ์มันที่แบบว่า แบบ ไม่มีใบด่าง ไม่มีใบหยิกมาปลูกเลยแบบมันอวบๆอย่างเงี้ยนั่นแหละคือแบบดี แล้วปลูกท่อนก็ถ้าเกิดเราใช้เขาเรียกอะไรนะ
ต้นมาพันธุ์แบบ
ร่องใหญ่เราก็ต้องเนี่ยขนาดนี้เนาะแม่เนาะพอดี
ดี ดาว
ยาว
ใช่
มันจะพอดี แล้วก็ไม่ต้องปลูกลึกนะคะ ถ้าเกิดปลูกลึกอ่ะ หัวมันจะไม่ได้กินปุ๋ย ต้องเสียบให้ประมาณสัก ขนาดนี้เนาะ
5 เซน
5 เซน
5 เซน
ก็จะรู้สึกว่ามันจะได้กินปุ๋ยแล้วมันก็จะโตๆนะคะ
ถ้าลึกๆถ้าคนจับลึกอย่างนี้มันจะไม่มีหัวเห็นไหม
เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้
ลึกเกินไปใช่
เห็นไหมนี่ ดูจากการเสียบลึกนี่
ใช่ ใช่นี่อันนี้เสียบตื้นเห็นไหมนี่เห็นไหมหนูวัดเลยนี่
เสียบตื้นของเรานี่ ดูสิ
เสียบตื้นอันนั้นเสียบเห็นไหมหนูด้วยดูนี่
เห็นไหม นี่ เสียบจนขนาดนี้
อันนี้เสียบตื้นนี่คนเสียบตื้น
เห็นไหม
เห็นไหม
มันก็จะดูการที่ มันได้กินปุ๋ยเนาะมันก็จะดี
มันจะหัว
แล้วตามจริงการปลูกมันนี่ก็ต้องดูที่พื้นดินด้วย
อันนี้ก็ลึก
เพราะว่าพื้นดินบางที่มันไม่เหมือนกันแล้วปุ๋ยมัน ใส่ไปก็อาจจะเป็นเท่าเดิมเนาะแม่เนาะมันก็ต้องวัดค่าปุ๋ยด้วย แต่ จริงๆอ่ะนางจะบอกเลยนะคะว่า มันมีแปลงสาธิตที่นางลองทำอ่ะคือใส่รองพื้นของ หวานยิบซ้ำกับ อันตรากีนเนาะแม่เนาะ ไม่มีหญ้าเกิดเลยประมาณสัก2 เดือนอ่ะหญ้ายังไม่เกิดอ่ะแบบน้อยมาก แต่ถ้าเกิดว่าอันที่ว่าไม่ได้รองพื้นเกี่ยวกับอันตรากรีนอ่ะ มีหญ้าขึ้น แต่ว่าดีอันแปลงสาธิตคือ ไม่มีหญ้าขึ้น แล้วก็รองพื้นด้วยอันตรากรีน แล้วก็ กินแคล แล้วก็ขี้ไก่นะคะ3อย่างเนาะอันที่แปลงรองพื้น แต่ว่ารอเนี่ยปีนี้แหละคุดช่วงเดือนธันวาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวมันจะใหญ่ไหม ขนาดแล้วใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะข้างหนึ่งแต่ว่าไร่ละกระสอบ เนาะแม่เนาะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะใส่อีกไหมแล้วเราดูตอนรอบ4 เดือนนะคะ ว่าแม่อยากได้10 ตันหรืออยากได้5 ตัน ถ้าเกิดแม่อยากได้10 ตันแม่ต้องไปใส่อีก <laughs> ตอนนี้ช่วงนี้แม่กำลังมีงบประมาณนะคะ เพราะว่าเราได้จากต้นทุนจากอีกแปลงหนึ่งมาใส่อีกแปลงหนึ่งกับ มันเป็นวนเวียนวัฏจักรของชาวเกษตรกรแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนุ่นจะบอกให้
หยุดทำอะไรถึงจะมีตังค์
หยุดทำอะไรก็มีตังแต่ว่าพอหยุดทำปุ๊บก็ ช่วงแรกอาจจะมีอยู่แต่พอหลังๆมาก็จะไม่มีนะคะ เพราะว่าเราหยุดทำแต่ว่าถ้าเกิดอันนี้เราทำไปเรื่อยเราก็จะมีตังมาเรื่อยๆนะคะคู่สวนนี้แล้วก็ปลูกสวนนี้ไปคู่สวนนั่นนะคะมันเป็นธรรมดา ตอนนี้ก็นั่งแค่อธิบายเฉยๆ ถ้าเกิดว่าส่วนปุ๋ยแม่ใส่อะไรบ้างนะ ตอน2 เดือน
แม่ใส่10ยูเรียก็15 15
4 เดือนล่ะเหมือนกัน
ใส่ 15อย่างเดียว
15อย่างเดียว
ใช่รอบแรกแม่ใส่ยูเรียเพื่อเอาต้นให้มันขึ้นต้นสักหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้รองพื้นด้วยขี้ไก่
นี่ ทุกคนดูหัวนี่สิ
ถ้าใส่ขี้ไก่เราก็ไม่ต้อง
แบบ
เรามีขี้ไก่เราก็ใส่แต่15 15อย่างเดียวไง
แม่ดูหัวนี่ว่ะ
2 4
ป๊าด
8 ยาว
ยาวมากทุกคน ยาวจริงอะไรจริง
เออ เออ
เนาะ คือแบบเนี่ยทุกคนล่องยาว
เนี่ยกดเขาไล่ยายบุดีดูอยากเห็นรถยก
อะไร
กดเขาไล่ยายบุดีเด้ง
นี่ไง เปิดกล้องสิ คุยกันมาตั้งนานแต่ไม่เปิดกล้อง โอ้ยเนาะคุณยายฉันเนาะ
ฉันเปิดแล้วทำไมมันปิดละเธอ
เปิดแล้วนั่นเอง
เป็นยัง
ต้องให้ดูอะไหน เอาปิดทำไม
เห็นไหมนี่บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นเห็นยังเขายกไปคนแล้ว
นี่อู้ ดีใจอย่างรุนแรงมันหัวใหญ่มากเลย
แต่ยกเอาไม้วะเห็นไหม เห็นไหมเห็นลายยังไงเห็นแล้วเดี๋ยวตอนยกก่อนจะเห็น เดี๋ยวตอนยกปรุงมันก็ให้ดู
ก็ใครมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักมาถามได้นะคะ แต่ว่าขอแบบคนที่สนใจจริงๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะบอกเนาะ แล้วก็ลงรองพื้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีงบประมาณก็เดี๋ยวจะให้แค่ใส่แค่ขี้ไก่แต่ถ้าเกิดใครมีงบประมาณนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวให้ติดต่อไปทางเพจพี่เกษตรทำดีนะคะ อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาปุ๋ยนะคะ แต่ว่าคือแบบไอ้รองพื้นตัวเนี้ยหญ้ามันไม่เกิดจริงๆจน
ใช่ ใช่เพื่อเกษตรกรเหมือนกัน
ใช่จริงๆคือแบบว่าถ้าเกิดทำอันไหนแล้วดีอ่ะหนูอยากจะแนะนำแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีอ่ะหนูจะไม่แนะนำเลยหนูจะไม่พูดเลย ก็ จริงๆอ่ะเราสัมผัสมาด้วยตัวเองแล้วก็คือว่าลองพื้นแล้วอ่ะหญ้ามันไม่เกิดเลย3 เดือนน่ะหญ้ายังไม่รกถ้าเกิดเป็นมันแม่ที่ไม่ถ้าเกิดเป็นมันแม่ที่รองพื้นแต่ว่าขี้ไก่อ่ะเกิดแล้วนะหญ้าจริงๆ
อยากเกิดเยอะช่วยเกิดเยอะ
ใช่สวนดงอ่ะหญ้าขึ้นแล้วนะทุกคนคือแบบว่า
ไปฉีด2 รอบแล้ว
ใช่ไปฉีดยาฆ่าหญ้า2 รอบแล้วแต่สวนเกษตรทำดีเนี่ย
ยังไม่
แปลงสาธิตยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าจักรอบเลยอันนี้คือดีมาก
แค่ไปถากนิดๆหน่อยๆก็ได้เลย
เนี่ย ก็คือมันดีมากแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีงบประมาณเราก็ทำตาม พื้นฐานเราที่มีเนาะ ก็ถ้าเกิดใครไม่อยากใส่ปุ๋ยเลยก็ใส่แค่ขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายก็ได้มันก็ไม่ได้อะไรเนาะมันแล้วแต่พื้นดินเราแล้วก็แล้วแต่ความดูแลใส่ใจของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางที่ดีนะคะฉีดฮอร์โมนทางใบเนาะแม่เนาะ
ถ่ายได้ยังถ่ายเขายังหันจะรี
อ้าว คุณยายก็อยากให้
ก็ถ่ายไว้ก็ดูก็ได้เด้ถ่ายแล้วก็ส่งให้เขาอ่ะ
ถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปส่งว่ะ
หนูไปทำให้ป้าเป็น
เดี๋ยวทำให้ป้าเนาะแต่ คุณจะพูดอะไรนะเมื่อกี้นี่
ไม่รู้แล้ว
<laughs> หนูลืมแล้ว แต่เกิดใครมีอะไรสงสัยก็สามารถ คอมเมนต์หรือว่าทักมาถามได้ที่เฟซนุ่นลูกสาวชาวนาหรือว่าพสุดาปรับปรุงรวมเนาะทักมาในเฟซส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าในเพจนะไม่ค่อยเข้าดูเนาะนางจะลงคลิปแล้วนางก็ออกเลยนางไม่ค่อยเข้าดูเท่าไหร่เพราะว่านางก็ติดเรียนดา อ่ะน้องพูดถึงเรื่องฉีดฮอร์โมนทางใบแม่
ฉีดฮอร์โมนทางใบนะ
ใช่
ฉีดได้เลยตั้งแต่มันเริ่มปิตาขึ้นมาสักได้จัก ใบหนึ่งน้อยๆก็เริ่ม ที่มันเป็นอะไรมันตาเขียดน่ะมันก็เริ่มฉีดได้
เหมือนตาเขียด
ใช่มันก็ฉีดได้ทุกอาทิตย์
แล้ วแม่ใช้อะไรฉีดเป็นปุ๋ยหมักของเราใช่ไหม
แม่ตอนนี้แม่มักหอย
มัก หอมมักหอยเชอรี่กับพวกอาหารเศษอาหาร
เชอรี่ ใช่
เพื่อที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น
ปุ๋ยมักธรรมชาติของเรา
ปุ๋ยหมักธรรมชาติของเราเป็น
ใช่ตอนนี้แม่มักหอยเชอรี่มักไอ้พวกไอ้
ใช่
ขนุนซุก
แต่พอไปฉีดแล้วมันงามเนาะแม่เนาะ
ใช่
แล้วก็ทำทางนี้แบบว่าทาง
แล้วก็ไม่งั้นเราก็ผสมห้อมไอ
ผสมอะไร
เอ็มร้อย
ผสมเอ็มร้อย
ก็ชูรสก็ฉีดช่วงมันน้อยๆเนี่ยมันก็โอเค
ชูรสฉีด
มันก็จะช่วยได้หลายเลย
คือ จริงๆแล้วทำการเกษตรของเราเนี่ยคือมีทั้งประหยัดแล้วก็เปลืองค่าใช้จ่ายเนาะผสมกันไปมันก็ช่วยลดต้นทุนได้ไม่ใช่ว่าจะใช่แบบว่าปุ๋ยทางเคมีไปแบบตลอดเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้อันนี้เราก็เอาปุ๋ยแบบประหยัดอินทรีย์มาใช้ด้วยเนาะก็ไม่มีอะไรบ้างนะคะเกิดใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามหรือว่าจะทักไปถามที่ เฟซพัสุดาปราบงูเหลือมก็ได้เนาะก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายถ้าเกิดพูดผิดหรืออย่างไรก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีสมองรวน <laughs> บ๊ายบาย